แบ่งปันเคล็ดลับนอนยังไงให้ผิวสวยใส อ่อนวัยและฝ้าจาง หลายคนก็รู้ว่าการนอนเนี่ยส่งผลมากๆกับเรื่องของผิว นอนไม่หลับทีไรผิวโทรมมาเลย ใต้ตาก็คล้ำด้วย หน้าก็แก่ฝ้าก็ขึ้น วันนี้จะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่าฝากคอมเมนต์ได้นะคะวันนี้เป็นบทความดีๆที่เกดได้ฟังจากคุณหมอเพื่อนเวชศาสตร์ชะลอวัยสำคัญมากๆเรื่องของการนอน เราเองเนี่ยปรับแค่เรื่องการนอนผิวเรายังเปลี่ยนเลย แบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ มาเลยกับเคล็ดลับแรกค่ะ จะนอนให้ดีก็ต้องนอนหลับสนิททำยังไง ข้อแรกถ้าคุณเป็นคนนอนหลับยากให้งดคาเฟอีนไปเลย พวกชากาแฟหลังบ่ายสองโมงไม่ดื่มแล้วนะคะ เพราะการดื่มจะทำให้คุณน่ะนอนหลับยากด้วยสองค่ะ เรื่องของมื้อเย็น ลองสังเกตดูเรากินมื้อเย็นหนักไหม กินมื้อเย็นหนักๆ แล้วก็กินก่อนนอนด้วย จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับยาก อย่างเกดเองแต่ก่อนนะชอบเลย บุฟเฟ่มื้อเย็นที่ค่อนข้างจะหนักมากๆ กินมาถึงนี่เลยค่ะ จุกมาถึงนี่ทำให้ตอนนอนเกิดเรื่องกรดไหลย้อนอีก นอนหลับกระสับกระส่ายทั้งคืน หลับไม่สนิทด้วย ไม่เกิดผลดีกับร่างกายนะคะข้อที่สามค่ะ สำหรับคนที่ชอบงีบนอนกลางวัน หลับงีบเนี่ยหลับได้ แต่อย่าหลับให้เกิน ยี่สิบ นาที เพราะถ้านอนหลับยาวกว่านั้นจะทำให้กลางคืนเรานอนหลับยากค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ให้งดปิดอุปกรณ์สื่อสารมือถือต่างๆ ตอนช่วงที่เรานอน เพราะว่าถ้าเรายังมีเสียงรบกวนพวกนี้จะทำให้เราเนี่ยตื่นระหว่างคืนได้ ก็นอนหลับยากอีกค่ะ ต่อไปนะคะ เคล็ดลับที่ห้าค่ะ ก็เกิดจากการที่เราจะต้องปรับในเรื่องของคลื่นสมอง รู้ไหมคะว่าอย่างทุกวันนี้ถ้าเรากำลังพูดคุยแบบนี้ หรือว่าเราออกไปทำงานติดตามโซเชียล หรือดูหนัง ไม่ว่าหนังโรแมนติก หนังรัก หนังฆาตกรรม หนังที่ค่อนข้างจะแอคชั่นบู๊เลย อ่า พวกนี้ส่งผลต่ออารมณ์ ทำให้คลื่นสมองของเราเนี่ย เขาเรียกว่า beta wave ก็คือมันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ทำให้เรานอนหลับยากค่ะ เราต้องปรับยังไง ปรับให้คลื่นสมองของเราเป็นคลื่นสงบ ความสงบเนี่ยมันจะราบเรียบแบบนี้ก็คือเป็น alpha wave วิธีที่จะทำให้จิตใจเราสงบลงได้ก็มีวิธีนะคะ เช่นนั่งสมาธิก่อนนอน เปิดเพลงเบาๆ ทำตัวนิ่งๆ ปิดไฟห้องนอนให้มืด มืดที่สุดนะคะ รวมไปถึงให้มันเงียบด้วย ไม่มีเสียงรบกวนแบบนี้จะทำให้เกิดคุณภาพการนอนที่ดีค่ะเพราะการนอนที่ดีเราควรจะนอนตั้งแต่ช่วงประมาณหลังสี่ทุ่ม ตอนที่จะเกิดโกรทฮอร์โมนนะคะ คือเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งตรงนี้ ถ้าเราหลับสนิทแล้วโกรทฮอร์โมนมันจะเกิด เรื่องของการซ่อมแซมผิวที่เสีย เรื่องของการที่จะสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเราใสนิ้งเหมือนเด็กมีความเด้งใสก็ตอนนี้แหละค่ะตอนที่หลับ แต่ถ้าคุณไม่หลับหลับไม่สนิท เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่น ก็จะทำให้คุณภาพการนอนไม่ดี ส่งผลกับฝีกับผิวได้ สังเกตไหมฝ้าจะมาสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับและมีความเครียด ลองปรับดูนะคะ ผิวเราจะได้สวยใสขึ้น แบบที่ไม่เสียสตางค์มาก เริ่มจากการนอนเลยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่วันนี้เกดมีแนะนำชุดดูแลฝ้าง่ายๆ สาม ชิ้น สาม ขั้นตอน ต้องบอกเลยว่ารีวิวจากลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆ เพราะเรื่องฝ้าไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะต้องด่วนไวใจร้อนใน สาม วัน เจ็ด วัน แต่เป็นการดูแลจากข้างใน เรื่องของเม็ดสีเมลานิน ลดได้จิตใจดีได้มิไม่มีความเครียดนอนดี สิ่งนี้สำคัญจะทำให้คุณดูแลฝ้าได้ระยะยาวและฝ้าจางจริงอย่างเห็นผลค่ะ โดยที่ว่าไม่กลับมากลายเป็นแบบฝ้าถาวรหรือว่าผิวผิวบางนะคะ อันนี้สำคัญมากๆ สาม ชิ้นอะไรบ้าง ชิ้นแรกเลย เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น เปล่งปลั่งขึ้น ลดอาการแสบแดงแสบกร้านแพ้สารมา และช่วยยกกระชับผิวด้วย เซรั่มตัวนี้เราจะใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นก็ทาสองรอบ รอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระค่ะ ส่วนตัวถัดมากันแดดจำเป็นนะคะ เพราะจะช่วยกัน ยู วี ไม่ให้กระตุ้นเม็ดสีเมลานิน ด้วย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก หลอดเนี้ย love เลย ร้อยกรัม ใหญ่มากๆ ทาได้ทั้งหน้าและตัว ไม่เหนียวเหนอะหนะออร่า แล้วก็ทาแล้วเนี่ยไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยอุดตันด้วย แนะนำนะคะ สุดท้ายก็คือสบู่ค่ะ สนใจทักเข้ามาได้